สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนะ มิตรที่เจนแฟนๆ รายการพ่อใหญ่น้ำมาอีกแล้วครับ ไม่ใช่อื่นไกลหรอก ใครเอ่ยว่าซั่น พ่อใหญ่น้ำนะครับ นายสีน้ำ จันทร์เพ็ญเด้อ มาพ้อกับพี่กับน้องนะครับ ก็พ่อใหญ่สีน้ำก็คงจะต้องได้เว้าแล้วครับผมเอ้ย ให้ฟังจักเอาสำคัญสำคัญเนาะ เอาเฉพาะที่มันยังเป็นจริงอยู่แล้วก็เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย อันใดที่มันเรียกว่า คือบางคนก็ลืมไปแล้ว จำบ่ได้ด้วยซ้ำไปว่ามันเคยมีเรื่องเหล่านี้ เดี๋ยวผมจะเว้าสู่ฟังกันแล้วกันนะครับ เรื่องลางบอกเหตุจากสัตว์อยู่ใกล้ตัวเฮานี่ละ เป็นหมูหมากาไก่ สำคัญกับแก้เด้อ กับหนูเด้อ โอ้ อันนี้ร้ายแรงเลย กับขี้เกียจทักเวลาเฮาสิเดินทางไปค้าไปขายเนี่ย กับยามฝันว่าเขียวออกแน่ ฝันว่าฟ้าผ่าแน่ อิหยังอิหยังซี้นะครับ ฮุ้งลงกินน้ำอยู่เฮือนจั่งซี้นะ ความตายเข้ามาเยือนทันทีเลยเด้นี่ครับ วิธีแก้ไข ผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นก็บอกไว้นะครับ บอกให้ฟังแล้วสิแก้บ่แก้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าอย่าประมาทเด้อครับผม มื้อนี้สิเว้าเรื่องสัตว์นะครับ สัตว์อยู่ใกล้ตัวที่มันเป็นลางบอกเหตุดีหวยร้ายนะครับ มันเป็นจั่งใดแน่ ลางคนก็ตกใจ เห็นมันเข้ามาคือสิโชคร้ายตลอดแท้บ่ครับ มันต้องเบิ่งเวลาเข้านำ เบิ่งเวลานะครับ เวลานี่ล่ะสำคัญ ทิศพร้อมเด้ครับ บ่แม่นเข้ามาแล้วสิโชคดีเสมอไป โชคร้ายเสมอไปเด้ครับผมเอ้ย เอา มื้อนี้ลาง หมายความว่าลางมันเป็นสิ่งอัปมงคล เยอะแยะเลยนะครับ นี่การ เอาตัวนี้ก่อนครับนะ เอาเรื่องนี้ที่ถามกันหลายหลายนี่ ผมบ่ทันอยากว่าถึงดอก แต่ว่าสิเว้าให้ฟังซะก่อนนะ แม่นหยัง เรื่องกับแจ้นะครับ กับแจ้นะครับ เนี่ย เรื่องกับแจ้นี่ เรื่องการฮ้องของกับแจ้นะครับ มันบ่แม่นว่าจะฟังนะครับ เป็นเสียงเดียวกันเสมอไปเด้อ จำไว้ อาจจะฟังกันไปเป็นหลายๆ เสียง ลางเทื่อได้ยินเสียงครับ ตับแจ้ ตับแจ้ก็มี ลางเทื่อก็ตุ๊กแก ตุ๊กแกก็มี ลางเทื่อก็ตักแก ตักแกก็มีเด้ นะ อันนี้ก็คงบ่เป็นการผิดเพี้ยนอิหยังดอกครับ มันจะหลายเสียง เป็นหยัง อีพ่อลาวว่า ห้วย กับ ให้ว่ากับแก้มันก็มีหนุ่มมีสาวมีบ่าวคือเฮานี่ล่ะ ลาวว่า คันตุ๊กแกกับแก้นะครับ อาศัยอยู่ภายในบ้านเฮือนของเฮานั่น ถ้าหากว่ามีเสียงนำกันหลายๆ ตัว มันมีหลายตัว เสียงฮ้องมันก็ต้องมีการผิดเพี้ยนกันแน่ ลาวว่า อย่าไปถือเสียงฮ้องนี่นะ เสียงฮ้องค่อยฮ้องแข้งนี่ ก็คือกันกับคนเฮานั่นละ ลาวว่า เสียงเว้านี่บ่คือกัน อีพ่อลาวว่า คือตุ๊กแกตัวผู้นี่ก็สิฮ้องแบบหนึ่ง กับแก้ตัวเมียก็สิฮ้องอีกแบบหนึ่งจั่งซี้ ตั๊กแก เฒ่าก็สิแอะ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 อยู่ครับ แก้บ่าวก็แจ้แจ้จังซี่นะ ลักษณะ คันกับแก้ฮ้องในเวลาเด้อ เบิ่งพร้อมเด้อ คันฮ้องยามมื้อเช้าตั้งแต่เวลา 6 โมงไปถึงเที่ยงนี่เด้อ เพิ่นบอกว่ามันเป็นอันลางสังหรณ์บอกเหตุในด้านของข่าวดีครับ คันมันฮ้องในช่วงนี้ ข่าวดีมาก เป็นข่าวที่เชื่อถือได้พร้อม และก็มีมงคลครับ อย่างครบถ้วนพร้อม ถ้ามีข่าวดีท่านต้องการมาถึงนะครับ ก็เตรียมตัวคอยรับฟังจากสถานการณ์อันนั้น มันจะได้ดีนะ ว่าเขาจะเอาข่าวหยังมาบอก ให้ตั้งใจฟัง นี่ ถ้ามันฮ้องในเวลาครับ ตั้งแต่ 6 โมงไปถึงเที่ยง คันฮ้องตั้งแต่เที่ยงถึง 18 นะครับ เพิ่นว่ามันสิเป็นลางบอกเหตุในด้านร้ายเด้อันนี้ แต่เพิ่นค่อยๆ ไปร้าย บอกเหตุร้าย แล้วก็เตรียมหาทางป้องกันได้เลยครับ เอาไว้เลย ร้ายอีหยังแน่ จักมันสิมีข่าวหยัง แล้วอาจจะมีว่า เฒ่าเอ้ย ผู้นั้นป่วย ผู้นี้เจ็บเด้อพี่น้องเจ้า อีหยังซี้นะ หรือเฒ่าเอ้ย อันผู้นั้นตาย ผู้นี้ตายจังซี้นะ จังซี้ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ ถ้ามันฮ้องเวลาตั้งแต่เที่ยงไปฮอด 18 บัดนี้เวลาค่ำ คันกับแก้อยู่เฮือนฮ้อง ยามเวลาค่ำนะครับ 18 นาฬิกาไปถึง 24 นาฬิกา อันนี้เพิ่นครับบอกไว้ว่ามันเป็นลางบอกเหตุในด้านข่าวร้าย ร้ายมากๆ เลย และยังมีข่าวดีนะ ควบคู่กันไป ร้ายและก็ดี นี่ก็ได้ คืออาจจะลักษณะถืกเลขถืกเบอร์แล้ว ได้เงินรับมาแล้ว เจ้าของมาเจ็บป่วยซะจังซี้นะ ทุกขลาภอิหยังทำนองนี้ มันจะเป็นลักษณะนั้น คันฮ้องในช่วงนั้น แล้วบาดนี้ถ้าเวลาดึกเด้ ดึกนี่คือตั้งแต่เวลา 24 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกากับแก้ฮ้อง เพิ่นบอกว่าเป็นลางสังหรณ์บอกเหตุในด้านข่าว มันจะโคมลอยมากกว่าคันไปฮ้องดึกๆ นะ เป็นข่าวที่เชื่อถือบ่ได้น่ะนะ อย่าไปเอาสนใจใส่เด้อ บาดนี้ คันเป็นเวลาบอกแล้ว บาดที่นี่เสียงเด้ บาดน่ะ กับแก้มันฮ้องนี่ มันฮ้องจักเทื่อดี ฮ้องจักเทื่อบ่ดี คันฮ้องสามเทื่อ เพิ่นทายว่าเนี่ยครับ มันเป็นลางสังหรณ์ที่บอกเหตุการณ์ว่าจะบ่ดี คันกับแก้อยู่เฮือนฮ้องสามเทื่อ สองเทื่อ หนึ่งเทื่อนี่ไม่ดีเลย ก็ว่าบ่ดีเลยก็บ่ได้ มันสิอยู่วัง เว้าภาษาไทบ้านก็ 50 50 เนาะไป ดีนำบ่ดีนำ ดี 50 บ่ดี 50 นี่ บ่ควรจะนับหรือว่าจัดอันดับเข้ามาเป็นลางดอกอันนี้เด้อ ถ้าฮ้องสามเทื่อนี่ก็มันเชื่อบ่ได้ ทางใดแน่ก็มี เพราะว่าเอาจักเว้าอยู่ได้ทางนี้ว่าซั่น จักอีพ่อละว่าจั่งซั่นน่ะนะ มันก็คือ 50 50 นั่นแหละครับ บ่ดีบ่ร้ายมันต่อไป บัดนี้คันกับแก้ฮ้องสี่เทื่อ สี่เทื่อเนี่ยเพิ่นบอกว่ามันเป็นลางสังหรณ์บอกเหตุว่าภายในระยะเวลา 15 วัน 15 วัน นับไปเลยจากมื้อมันฮ้องนะ ท่านจะเดือดร้อน มีความเดือดร้อนเกิดขึ้นมาภายในครอบครัว เช่นอาจจะไฟไหม้ โจรปล้นของหายนะครับ งัวควายหาย ไก่ตายนะครับ เสียเงินเสียทองนี่ครับ หรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ นี่ เมื่อผ่านพ้นไปเลย 15 แล้วบัดนี้ ผ่านไปปั๊บ เรื่องร้ายๆ นะ มันจะกลายเลยครับ เรียกว่าสงบลง หรือว่าทุเลาเบาบางลงไป หลังจาก 15 มื้อไปแล้วเด้อ ถ้ามันฮ้องสี่เทื่อ คันกับแก้อยู่เฮือนฮ้องห้าเทื่อ ฟังไว้ เป็นเวลาลางสังหรณ์บอกว่า ให้ท่านต้องรีบทำบุญเด้อนี่เด้อ สะเดาะเคราะห์ใหญ่เลยเด้ ถ้ามันฮ้องห้าเทื่อนี่ สวดมนต์ไหว้พระ ทำจิตใจให้มันเป็นสมาธิด้วย เพราะว่ามันเป็นนิมิตร้ายในสิ่งอัปมงคลทั้งนั้นเลยครับ ถ้ากับแก้อยู่เฮือนฮ้องห้าเทื่อ ที่มันกำลังที่จะเรียกว่าเดินทางเข้ามาหาพวกท่าน ทั้งยังจะต้องมีครับความอดทนพร้อม บ่ต้องถึงกับว่าเนี่ยครับ เรียกว่านะครับ อิหยังล่ะเขาเอิ้นว่าฮ้อนฮนกระวนกระวายนักปานใด แต่ว่าให้มีความอดทน ตั้งใจตั้งสมาธิเด้อครับนะ ฮ้องห้าเทื่อ บอกง่ายๆ มันบ่ดี คันกับแก้ฮ้องหกเทื่อนี่ เพิ่นว่าจะได้รับทราบจากครับลางสังหรณ์อันเป็นมงคลนิมิต ว่าท่านจะประสบกับความสำเร็จ ถ้ากับแก้อยู่เฮือนฮ้องหกเทื่อนี่ มันจะสำเร็จในด้านโชคลาภ ฐานะ การเงิน ภายในครอบครัวดีขึ้นแน่นอน กับแก้ฮ้องหกเทื่อนี่ บ่ว่าจะทำสิ่งใดๆ นี่ครับ มักที่จะมีครับความรุ่งเรือง และเจริญก้าวหน้า ท่านจะได้รับตั้งแต่ข่าวดีๆ ที่มันเป็นมงคลโดยตลอดไปเด้อ เรื่องความชั่วความเลวนะครับ ความร้ายทั้งหลายทั้งปวง จะไม่มาเบียดเบียนท่านเลยนะครับ ถ้ากับแก้มันฮ้องอยู่เฮือนหกเทื่อนะ หลังจากมันฮ้องหนึ่งเทื่อสองเทื่อมาแล้ว มาฮอดหกเทื่อนี่ระวัง เตรียมไว้เลยนะครับ หากระสอบไปใส่เงินโลด เพิ่นว่า ถ้ามันฮ้องเจ็ดเทื่อเดี๋ยวพ่อใหญ่น้ำ เจ็ดเทื่อนี่เพิ่นก็บอกว่าสิ มันเป็นลางสังหรณ์บอกเหตุให้ท่านในฐานะความเป็นอยู่ของท่านนะ คือว่ายังไงภายในครอบครัวของท่านมันสิดีขึ้นจากเก่านะครับ ดีขึ้นมากๆ เลย ลูกเว้าบ่ฟังความก็เกิดเว้าฟังความ เมียเว้าบ่เชื่อก็เกิดเชื่อจั่งซี้นะ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นไปตามครับลำดับเลย ธุรกิจการงานในด้านที่ต่างๆ เนี่ยมันจะได้ครับเลื่อนขั้น ว่าเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นไปนะ ความสงบสุขนะครับ บ่มีทุกข์เดือดร้อนใดๆ เลย โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่มันจะหายเด้อ กับแจ้ฮ้องไปหกเทื่อเจ็ดเทื่อนี่นะครับ มานี่กับแจ้ฮ้อง คันเจ็ดเทื่อแล้ว บาดนี้แปด คันมีกับแก้อยู่เฮือนฮ้องแปด เพิ่นบอกว่ามันเป็นลางสังหรณ์บอกเหตุว่าในระยะนี้ท่านจะได้ลาภลอยนาน ถืกเลขถืกเบอร์นะ ในการเสี่ยงโชค หรือท่านอาจจะได้รับมรดกจากญาติผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นครับ แบ่งที่ไฮ่ที่นา แบ่งเฮือนแบ่งซานให้นะครับ หรือที่ติดต่อซื้อขายเป็นนายหน้า โอ้ย ได้โชคได้ลาภ เพราะว่าได้ค่านายหน้า ทั้งโชคนำลาภพร้อมนะครับ แบบฟลุกๆ กันต่อไป คันมันฮ้องแปดเทื่อเด้อ คันกับแก้อยู่เฮือนตัวใดฮ้องเก้าเทื่อ เพิ่นบอกว่านะครับ เป็นลางบอกเหตุบอกว่า การงานและธุรกิจของท่านนะครับ ให้ว่ามันจะไปรอดเบิด งวดรถก็จะรอด ค้าขายอิหยังก็ให้ว่าบ่มีขาดทุนน่ะนะ การเสี่ยงหรือว่าอะไรครับ กำลังคิดว่าจะเฮ็ดอันนั้นอันนี้ จะดี จะพ้อกับความสำเร็จทุกอย่าง คันมันฮ้องเก้าเทื่อนี่นะ คัน 10 เทื่อนะครับ โอ้ย เป็นลางสังหรณ์บอกเหตุเลยว่า นั่นแหละเป็นนิมิตหมายที่ดี ดี ดี ดีงามนะครับ นะ สำหรับที่ครอบครัวของท่านนั่นละ จะอยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุข ลาภหยังบ่เป็นตาได้ก็ได้ เป็นตาเจ็บก็บ่เจ็บ เป็นตาไข้ก็บ่ไข้เด้นี่ คัน 10 เทื่อนี่ คันมันฮ้องไปถึงเนี่ยครับ 10 เทื่อขึ้นไป 11 12 13 ไปบาดที่นี่ ให้จำไว้เลย มีแต่ดีนะครับ ดีไปจนกว่ามันจะเซาฮ้องกลับลงมาอับแอเทื่อหนึ่งพุ้น นี่การสังเกตนั่นจะครับ ทำนายทายทักในด้านของลางสังหรณ์ที่มันเกิดขึ้นกับแก้ ผมบอกให้พี่น้องฟังนะครับ พอได้รับรู้นะครับ นี่ก็ได้ ตามนั้นละ เป็นนั้นว่าก็พอได้ฮู้จักว่ามันเป็นจั่งใด ฮ้องจักเทื่อจักเทื่อคงสิเข้าใจแล้วเนาะ คันมันฮ้องน้อยเทื่อหลาย เฮาก็ไปวัดไปวา หรือว่าจับเพิ่นหนีไปไว้ท่งไว้ท่าซะ จั่งซี้แหละครับ ครับผม ครับ เวลาเบิดนะครับ แฟนๆ ในรายการ แฟนๆ ยูทูบ มื้อใหม่ตอนใหม่พุ้นละจั่งพ้อกันเด้อ มื้อนี้มันก็สิเบิดเวลาพอสมควรแล้วละ มีหยังก็แนะนำไปเด้อ 0895708640 พี่น้องอยากได้หนังสือก็เบอร์เดียวนี่แหละครับ โทรไป 0895708640 นี่ล่ะนะครับ บ่ต้องถามว่าสูตรขวัญ บ่ต้องถามว่าเสียเคราะห์ มูลมังดั้งเดิม รวมเบิดอยู่ในหั่นนะครับ ของสายอีสานผมเอาไว้เบิด จาก 13 14 เล่ม ผมเอามาใส่เล่มเดียว อยากเป็นหมอสูตรหมอขวัญ คำสูตรของเก่า คำสูตรของใหม่ วิธีการเสียเคราะห์เสียเข็ญทั้งเบิดนั่นล่ะ อ่านบ่เข้าใจต้องโทรถามเด้อ 0895708640 มื้อนี้ลากัน สำบายดี สวัสดีครับ